คันนี้เป็น Ford XLT นะครับตัวนี้มาอัพเป็น กล้องแท้โลโก้ของ Wildtrak นะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับลด 30% นะครับ เนี่ยครับตัวนี้เป็นกล้องแท้ Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเลนโลโก้ดำนะครับ หลักๆประมาณนี้มุมกว้างก็ สวยงามนะครับ ตัวนี้ มันจะนูนออกมากว่าของเดิม XLT นะครับ ที่มันจะแนบสนิทนะครับ ของเดิมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูของเดิม แป๊บนึงครับ ของเดิมก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ของเดิมจะเป็นสีออกน้ำเงิน เนี่ย ประมาณนี้ครับ คันนี้เป็น Ford XLT นะครับ Sync 2 ตัวนี้อัพพวกโหมดออฟโรดพวกการขโมยที่ไม่มีมาแต่งานนะครับ ตัวนี้สามารถอัพได้นะครับ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับล็อกเนี่ยนะครับ ถ้ากรณีใช้กุญแจผีเปิดหรือทุบเปิดแล้วเปิดจากด้านในคือร้องทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตเปิดด้านในให้ดูนะครับ เนี่ยครับร้องทันทีเลยนะครับ ต้องเป็นกุญแจแท้เท่านั้นนะครับ กดคลายล็อกถึงสัญญาณขโมยถึงจะเงียบนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นะครับ คันนี้อัพโหมดกันขโมยระบบออฟโรดอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไม่มีแต่โรงงานนะครับ เข้าเกียร์ถอยให้ดู ตัวนี้เป็น Sync 2.5 นะครับ Sync 1 Sync 2 Sync 3 ติดได้หมดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้าให้ดู ออฟโรดเอาไว้แสดงสถานะล้อหน้านะครับ กรณีเราหมุนพวงมาลัย เนี่ยครับมันก็จะบอกพิกัดเลยว่าเราหมุนไปทางซ้ายที่ 21 องศา ถ้าเราหมุนขวาก็จะหมุนตามนะครับ ถ้าพวงมาลัยตรงก็เป็น0นะครับ ประมาณนี้ ส่วนกล้องก็ประมาณฝั่งนี้นะครับ เวลาเข้าแค่ถอยก็คือออกทันทีนะครับเนี่ยครับ กล้องแท้ก็คือมุมกว้างจะให้แนวที่ระนาบตรงนะครับเนี่ยครับ กว้างแต่ไม่หลอกตาเหมือนพวก กล้องวายทั่วไปนะครับ ที่เป็นกล้องของงานเทียมนะครับ ประมาณนี้ ซูมได้นะครับ ซูมแนวดูกันชนได้เนี่ยสามารถซูมดูได้เลย กรณีเราหักหมุนพวงมาลัยนะครับ เนี่ยก็จะมีเส้นรัศมีเลี้ยวบอกองศารถที่จะวิ่ง ไปฝั่งไหนฝั่งที่เราหมุนนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยตอนนี้ผมลองถอยเซ็นเซอร์ก็ใช้งานได้ปกติ 4 จุดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนพวก Wildtrak Raptor เลยนะครับ ก็แสดงตรงนี้เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองถอยให้ดูประมาณนี้ กล้องแท้สามารถตั้งหน่วงได้นะครับ กรณีเราออกจากเกียร์ ตอนนี้เข้าเกียร์ R อยู่ เดี๋ยวผมลองไป D ดูเดินหน้า นะครับ กล้องหน้ายังสามารถยังติดอยู่นะครับ กรณีเราวิ่งถึง 10 มันจะตัดออโต้เลยครับ หรือเราดึงเบรกมือหรือเข้า P คือจะดับออกออโต้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่ดับนะครับเนี่ยเดินหน้าอยู่ ก็ต้องวิ่งถึง 10 ก่อนนะครับ หรือ เราเข้า P ปุ๊บก็จะดับทันทีเลยนะครับ แล้วเข้าเกียร์ถอยก็ประมาณนี้ นะครับ ก็จะบอกรัศมีการเลี้ยวของล้อเลยครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลย หลักๆประมาณนี้ครับ สนใจสอบถามได้ครับ อัพโหมดเพิ่มเติมได้เยอะอยู่ครับ รุ่นนี้ประมาณนี้